ค่อยๆใจเย็นเราพี่น้องกันทั้งนั้น
มองตาไว้ใครเลิก
ค่ะ
อ่ะไปนะ
อ่ะ
อ่ะพี่เอ็มค่ะกับ moment ล่าสุดกอดคอเออเคตาย
เอาเลย เอากันเลย ก็ถือว่าเป็นสำหรับเอ็มอะถือว่าเป็น moment ดีๆสำหรับปีใหม่เลยดีกว่า
อืม
มันก็ โหกี่ปีแล้วห้าปีนะที่ไปลงข่าวกับสี่ปีไม่จริงห้าแล้วนะตั้งแต่ปีหกสองปีหกเจ็ดก็คือห้าปีแล้วก็แบบว่า เคยคิดภาพนี้อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ต่างคนก็คุยกันแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะมี
อืม
ก็เออเคยคิดว่าเออมันน่าจะมีวันนี้แหละแต่ว่า คือมันทุกอย่างมันโฉบกันทุกรอบเลยไม่เคยได้เจอเลยอะไรเงี้ยจนวันนั้นที่ไปเนาะวันนั้นที่ไปไปบ้านโป่ง
อ่า
เองก็ไปบ้านโป่งหลายรอบก็ไปหลายรอบแบบไปถึงก็ไปนั่งอะไรเงี้ยแต่วันนั้นอะ
มี sense ว่าจะเจอ
มีเซนไม่มี sense คือร้านมันปิดหมด
อ่า
แล้วรุ่นน้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปร้านนี้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกเออไปสิบห้องเหลืออยู่ร้านเดียว
อ่า อ่า
อ่ะก็ไป เอ็มจำได้เลยเอ็มลงจากรถแล้วแบบ ไม่ใช่เจออีเนตนะ
อ่า
แต่ไม่เคยสังหรณ์เลยเพราะว่าไม่คิดว่าจะเจอมันไม่เคยคิดอยู่แล้วก็ก็ปกติก็เออไม่ใช่เจออีเนตนะอะไรอย่างเงี้ยอีกก้าวหนึ่งปุ๊บหันไป
อ่า
คุ้นๆก็อ้าว
เออ
ใจมันก็โอ้โหแบบ สั่นอะมันก็ตกใจอะมันไม่รู้จะเริ่มอะไรแบบเชิดไหมหรือหรือหรืออะไรหรือกลับหรือรอ
เรามีแบบการเตรียมตัวไหมว่าถ้าเราเจอ
มันมีอยู่แล้วแรกๆอ่ะช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแรกเลยอ่ะที่ก็แบบว่า
เราจะทำยังไง
ก็คงมาสองอย่างไม่คงเชิดก็คงร้องไห้อ่ะเพราะมันหลายๆมันมีหลายๆเรื่องราวมากๆที่มันผูกพันกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออแต่ตอนนั้นมันเป็นแบบ ฝ่ายปกครองอะไรอย่างเงี้ยใจมันก็สั่นแล้วน้องก็ยืนอยู่แล้วเลยเข้าไปก็ดึงออกมาคุยอะไร
อ่า ตอน ความรู้สึกเรามันตีกันไหมจะเชิดหรือจะร้องไห้ดี
ตอนนั้นไม่มีเลย
เออ
ตอนตอนนั้นไม่มีเลยตอนนั้นใจมันแบบมันไม่ได้กลัวแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีวันนี้จริงๆว่ะ
อืม
คำพูดอะค่ะพี่เองคำพูดจาก
ตอนไปคุยกัน
คุยกับพี่เนต
คำพูดก็บอกเลยบอกว่าเออตอนนี้พี่มีเซรั่มใหม่นะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่ง
เข้าแล้วนะเข้าแล้ว
แต่ช่วงนี้ถ้าตัดออกนะ ก็เดินเข้าไปแล้วก็แบบเออมึงวันนี้บอกว่าคำแรกเลยอะแบบเออขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยขอโทษแล้วก็บอกเฮ้ยขอโทษทำไมหนูต้องขอโทษพี่ก็ต่างคนก็ต่างขอโทษกันเอ็มบอกว่าในช่วงแรกๆมันพอคนเราที่มันมี
เออ
moment กันอะ เราไม่ยิ้มกันอยู่แล้วอะนะตอนนั้นเนอะต่างเองก็บอกว่ามึงก็เข้าใจกูในแบบนี้กูเข้าใจมึงในแบบนี้กูได้ยินมาอันนั้นมึงก็ยินมานี้เอ็มว่าไม่แปลกเราก็บอกเฮ้ยเราไม่โกรธเราไม่โกรธเลยว่า เรามันเคยเป็นยังไงมาแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยอะไรที่เจออะไรเงี้ยก็
แสดงว่าใจเราที่ผ่านมาก็คืออยากจะเจอเขาแล้วก็อยากจะเคลียร์อยู่ตลอด
อยากเจออยากเจอคือปีสองปีแรกอย่างที่เอ็มเคยสัมภาษณ์ไปว่า จิตเอ็มไม่นิ่งเลยที่เอ็มหายไปไม่ค่อยได้ทำช่องทำอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตอนนั้นมันก็หวิวอะตอนนั้นมันก็หวิวจริงๆแบบเออที่สัมภาษณ์แบบ หลายรายการเลยก็บอกเออเราหวิวจริงๆแต่หลังจากนั้นมามันกลายเป็นว่ามันไม่ได้โหยหาว่าอยากเจอแต่มันกลายเป็นว่ารู้สึกว่ามันก็คิดถึง moment เนอะอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนๆรอบข้างว่าไงว่ากับมิตรภาพที่กลับมา
ทุกคนไม่ว่าอะไรเลยเอ็มโทรบอกเอื้อก่อนวันนั้นน่ะทักหาเอื้อเลยเอื้อบอกก็ดีแล้วแล้วเอื้อก็บอกว่าอยากเป็นยังไงอ่ะ ทำเอาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะมันก็รู้ว่าเราก็พูดถึงมันบ่อยอ่ะพูดถึงเนตรบ่อย
อืม
ว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันคลายปมในใจไปเลย
คลายมากปีนี้คลายเลยแล้ววันนั้นดูอยู่ดีก็เป็น life coach เลยโพสใน Facebook แบบ อะไรกับการที่เราได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างให้อยู่ในใจมันดีมากๆนะอะไรอยากให้ทุกคนลองทำตามนะคะ
<laughs> จริง
วันนั้นวันนั้นใช้เวลาคุยนานขนาดไหนคะพี่เอ็ม
เดือนกว่าเลยค่ะ
ๆยืนนอน
<laughs>
ไม่ไหนเลย
โคก็ยันเช้าคุยกันแล้วก็แบบคือมันเป็นการที่มันแบบ มันติด
เออ
เลยแต่มันก็ยังเคอะเคอะเขินๆอยู่อีเนี้ยก็เป็นแบบเอ้าแล้วช่วงนี้พี่ทำอะไรคะเออมีคะมีอะไรแล้วก็แบบว่า
หลังจากนั้น
เออหลังจากนั้นก็คือปกติคือมันก็มีเป็นคนพูดเพราะอยู่แล้วแต่วันนั้นมันเป็น moment แล้วแบบ มันคงเกรงกันแหละเราก็เฮ้ยเราจะแซวเล่นเหมือนเดิมได้ไหมวะหรืออะไรเพราะมันห่างกันไปนะแต่ก็ต่อกันติดเช้ามาก็นัดกินข้าวก็อยู่กันเกือบเช้าค่ะวันนั้น
อืม อ่าตอนเช้าก็คือไปกินข้าว
ไปกินข้าวกัน
อ๋อคืนนั้นก็คือเรียบร้อย
อืม
ใช่ก็ดื่มกัน
ก็คือเราเราเข้าไปขอโทษเขาก่อนใช่ไหม
ใช่
น่ายากไหมไอ้ moment ที่จะก้าวเท้าเออไปอะไรตอนนั้นคือเรา
เฮ้ยไม่ยาก จริงๆน้องเอ็มคิดว่าการขอโทษใครสักคนหนึ่งไม่ยากนะคะอยากให้ทุกคนลองทำดู
ลองทำ
มันมันไม่ใช่รู้สึกว่าขอโทษไปเหอะเพื่อจะได้จบแต่ว่ารู้สึกเฮ้ยมัน
เออ
เฮ้ยเราอยากขอโทษจริงๆอ่ะแต่ไม่รู้จะแบบว่าขอโทษที่พี่เวลาพี่เดินชนก็ไม่ใช่ไงคือแบบว่าเฮ้ยพี่ขอโทษจริงๆนะ
อืม อืม
moment นั้นมันก็บอกเฮ้ยขอโทษก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ เออมันเป็นเรื่องราวที่ที่เราอยากจะไอ้นี่จริงๆ
มันเหมือนพอคลิปมันออกไปคนก็บอกว่าถ้าจริงๆไม่เห็นคลิปนี้ก็ไม่รู้เลยว่าเคยเหมือนแบบผิดใจกัน
นี่ พูดไปเรื่อย
แล้วแล้วอย่างบางคนที่เขาคาดหวังว่าตามใจตุ๊ดจะกลับมา
จะกลับมาทำใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเอ็มบอกกับเนทเลยคือมันมี moment นี้อยู่แล้วว่าเอ้ยจะกลับมา season สองไหม comeback ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อน
อืม
อย่าให้แบบอย่าให้คนอื่น เพราะเราอยู่ในโซเชียลมานานมากเราอยากให้คนอื่นมาบอกว่ากลับมาเพื่อ content เลย
อ่า
เอาไปดีกว่าถ้าอยากดูเดี๋ยวคงก็รอไหวรอไม่ได้ดูต้องห้าหกปีไม่เห็นเป็นอะไรกันเลยอะไรเงี้ย
ก็ลอยสักห้าหกปี
เว็บพนันเอาไปตัดลงเยอะแยะก็ดูไปสิ
ให้ดูเดิมเก่าๆไปก่อนเอออ่ะอีกหนึ่งเรื่องเพื่อนเราตอนนี้โด่งดังมากคริสติน่าแซ่แต้
ก็ดูไปก่อน คือ ใครคะ
เอ้าไม่รู้จักแล้ว
<laughs> ใช่ตอนนี้ก็โด่งดังโด่งดังค่ะมีชื่ออู้แต่ไม่ใช่คำว่าโด่งดังเอ็มว่านิวมีชื่อมานานแล้วนะไม่ได้หายไปไหนด้วยอีนิวนี่คือแบบ
เออ
ตะขาบอยู่นะก็อยู่นานอ่ะเป็นคุณยายวรนาถ
เหมือนสิ้นปีที่แล้วมันเป็นปีทองของเขาเลย
อืม คนเราจะมีช่วงเดียว
เอ้า
แค่ช่วงเดียวเลย
หมดยังตอนนี้หมดยัง
ไม่มีหมดแล้ว
หมดแล้ว
ปีใหม่ปีใหม่ปุ๊บไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่แล้วอ้าวก็ปีแล้วปีทองมึงจะปีทองสองปีไม่ได้
เออเออตอนนี้ก็แสดงว่าคิวก็ง่ายๆเลย
ว่างว่างเลยคิวนิวก็ว่าง
เห็นว่าตอนนี้โด่งดังมากมี food ซัพพง support ด้วย
เอาสภาพเหมือนคนไม่มีข้าวกิน มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหน่า support เลย
เออแล้วเจอกันอยู่บ้างเนาะเขา
ก็เจอเจอเจอกันขังอ่ะ
เขาเห็นเขาเดินเท้ากับ ยู เค ไปแล้ว
ก็ดูดูเท้าสิ อ่ะช่องไหนเนี่ย
ดีดี
ก็ถลอกไปไรเพราะลงรอพื้นด้วยอะไรด้วย
เราร้องเพลงในรายการหนูไว้ไหมคะ
เห็นค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้กันอยู่
ลองลองลองวิเคราะห์วิเคราะห์เออ
เพลงที่เราร้องบนเวทีกับที่เขาร้องเลย
เออ
เราเราวิเคราะห์หน่อย
โค้ชที่หันมาเนี่ยนะวันนั้นคือได้มีโอกาสสายตรงกับโค้ชทั้งสี่เลย
เออ เออ
หันมาตกใจ
เออ
ว่าทำไมมีแต่เสียง
ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นคนมีบุญนะคะก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยด้วยที่ ร่วมกันทำบุญ
เออ อ่ะแสดงว่าสตูจอบคิวต่อเออสตูจอบภาคต่อไปก็คือหาคิวเอาง่าย
อ่ะมันยากอยู่แล้ว <laughs> จุดจบคือคือก็กลับมาทำกันเหมือนเดิมมันมันปกติอ่ะนะเพราะว่าเราเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วเวลาร้องพงร้องเพลงอีนิวก็ร้องทั้งวันคนบ้าอะไรขับรถไปมีลำโพงอันนึง
อืม
คือเรื่องที่พี่นิวขับรถเล่นโทรศัพท์ไม่มีจริงนะแต่ขับรถมือเดียวร้องเพลงมีนะ
อ่า อ่า
มีจริงชอบร้องเพลงมาก
โอเคนะโอเค
เออเซรั่มไม่ถามเรื่องเซรั่มเหรอเฮ้ย
จบแล้ว เดี๋ยวรับเดี๋ยวไหน
เออโปรโมชั่นไง เนี่ยถ่ายคลิปตัดกูออกแน่
เอาพูดยังไม่หยุดเลยเลยเอาเออ
ก็ฝากเซรั่มด้วยนะครับเซรั่มสับปะรดเฮ้ยหน้าใสมากอะไรนะเซรั่มค่ะเซรั่ม
เออ
เฮ้ยอันนี้กดปิดแล้วปะเนี่ย
ขายยังไงนะขายยังไงนะ
มีโปรสามเก้าเก้าอันนี้ถ้ามาจากทุกสำนักเดี๋ยวแถมสบู่ให้ด้วยค่ะ
เรา เรามีชื่อเพื่อให้มันเป็นภาพจำไหมเพราะหน้าร้านเขาขอพื้นที่ไปแล้ว
เอออีเนี่ยหน้าเหนือหน้าโดนตกนะอีนารากูเปิดตัวเซรั่มสองวันเซรั่มนารามาแล้ว
เออ
ก็ฝากเซรั่มเอ็มด้วยละกันอ่า
เออ
สรรพคุณก็เป็นเซรั่มสับปะรดช่วยให้หน้าใสเอาลองดูจากตาเนื้อสิพี่อ่าก็มีรองพื้นบ้าง
ก็ให้พี่นิวใช้บ้าง
มือ ขอบคุณค่ะ
พี่เอมกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
มามาค่ะ ตรงนี้ค่ะ